สวัสดีครับ วันนี้จะมามาทำเอ่อ เอ่อธีมธีม Google Chrome นี่เป็นอย่างเงี้ย เจ๋งป่ะไม่เจ๋งมั้งไม่ใช่ เปิดเข้าโค Web Store นี่แล้วก็ตามเลย เราก็พิมพ์หานะครับ T H E E ใช่ ผมไม่รู้ว่าพิมพ์ไง เออใช่ ถ้าคุณเจ๋งว่าเราไม่ต้องเอาพวกข้างหลังเนี่ยพิมพ์แค่ถึงแค่ตรงนี้ก็พอเปิดเข้าไปปุ๊บ ผมก็เลือกกดนี้ปุ๊บ เนี่ยผมกดอันนี้ไปแต่ของผมมันเรียบร้อยแล้วโหลดอะไรเรียบร้อยแล้วโอเคผมตามขั้นตอนปุ๊บไปเสร็จปุ๊บ ทีนี้ผมก็เข้ามาตรงนี้ อ่าพอได้ก็ได้อย่างนี้ใช่ แล้วกดนี่มา add start อัพโหลด เลือกภาพเอาภาพอะไรดีวะ เอาภาพเอ่อเอ่อกูเรื่องมากนะครับต้องขอครับ นี่กันเออ เชียนี่ เชียเออ ครับโอเค ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเลยเอฟเฟกได้ขาวดำ สีอะไรคูลเลอร์ โอ้ย ผมคิดอย่างนะโอเคแล้วแต่คนชอบสไตล์สไตล์มัน พอได้แล้วโอ้ยไม่สวยว่ะผมขอเลือกภาพใหม่แล้วกันเดี๋ยว เอาเชี่ยเนี่ย เหมือนเดิม <laughs> เจ๋งสุดละเอ้ยนี่ก็ได้โอเค อืม เย่ แล้วก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บหลังจากนั้นเรากดนี่ไปเลย continue to step สองเอ้ย step สองเออโหเด็กภาษาไทย แล้วคุณก็เลือกตรงนี้ว่าเอาเป็นยังไงนะผมเอาเป็นสีนี้ยังไง เอ้ยไม่ดีเออไม่ค่อย คือจุดว่าเราแถบนั้นนี่ก็เป็นนี่แล้วกันสีนี้เน้นสีดำครับผมชอบสีดำ โอเคให้มันเข้ากับสีอันนี้หน่อยเอ๊ะนี่ไม่เข้าอะไร สีชมพูแม่ง เลือกสีได้ครับ ม่วง แดงอะไรเอาไป นะ เดี๋ยวผมจะเอาสีนี้ เอาสีอยู่วะ เป็นคนเรื่องมากครับ สีเนี่ยช่างแม่งเออ โอเคครับไม่ชอบก็ต้องขออภัยครับโอเค I am lucky แล้วก็ continue to step อันนี้ก็พิมพ์ชื่อไปแล้วชื่ออะไรพิมพ์ชื่ออะไร โอเค ก็กด make my team กด install my theme ลงไปปึ๊บ ถ้ามีเสียงผมก็จะขออภัยอ่ะคือ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีไมค์อ่ะโอเคกด continue นี้ถ้าคุณมีขึ้นอย่างนี้นะ continue ไปปึ๊บ กด add เสร็จแล้วเชื่อป่ะ นี่ เจ๋ง นะไปหาลองทำกันดู โอเคสำหรับนี้ก็ลากันก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้เย่